สวัสดีเช้านี้เป็นไงบ้าง เจอพายุเมื่อคืนถล่ม โคกหนองนา พังยับครับนู่นดูเลย หลังคาพังยับเลย หักครับหักหักหักเมื่อคืนว่าจะนอน เอาเต็นท์ออกไปก่อนละก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ พังสภาพ พายุเมื่อคืนเข้าหนักจริงๆ หักเลยครับเถียงนาน้อย ชมบรรยากาศของเรา เมื่อคืนหนักจริงๆครับ พายุเมื่อคืน โอ้โห พังยับเยินเลย กระจายเลยครับ ต้นมงต้นไม้หัก ระเนระนาดเลย อ่าเรามาดูกัน เมื่อคืนต้องเข้าไปนอนที่บ้านครับ เมื่อคืนอุตส่าห์ทำไว้อย่างดี ไม่ไหว แรงจริงๆ เมื่อคืนแรงมากๆ ไม่รู้ที่ไหนโดนบ้างเมื่อคืน แต่ที่นายางนี่ครับ ที่โคกหนองนาโดนเต็มๆครับ ดูน้ำเราไหลเป็น โอ้โห เป็นสายเป็นสายเป็นสายเลยนนเต้นครับ ที่นอนกลางเต็นท์ต้องเอามาผึ่งแต่รถอยู่จอดไว้ข้างนอกเอาออกมาไม่ได้ ครับดูนี่สองพี่น้องเมื่อคืน <laughs> เละตุ้มเป๊ะครับ สภาพรวมๆครับ เลยมาเดินดูกัน เอาเข้ามาไม่ได้เลยครับรถ เข้ามาไม่ได้เลยดูแล้วกันครับ ความแฉะของน้ำเมื่อคืน น้ำเต็มไปหมดเลย ดูครับเท้า ดูครับเนี่ยมาดูความเสียหายกันครับดูต้นนี้น้ำไหลอันนี้ออกไปทั้งต้นเลยครับเนี่ยมาดูแดงต้องเอาขึ้นใหม่ น้ำไหลแรงมากโอ้โหเมื่อคืนนี้พายุนึกว่าจะไปทั้งหลังแล้วครับ กระท่อมแรงจริงๆ บอกได้เลยครับ เมื่อคืนนี้เข้าไปที่บ้านเข้าขึ้นบ้านก็ไม่ได้บ้านนี้แบบโยกสั่นหลังใหญ่ครับ บ้านของพ่อที่เนี้ยใหญ่นี่ครับดูสภาพ วันนี้จะมา นี่ครับ น้ำคลองไส้ไก่ของเรา ของรอบนาเราเต็มไปหมดเลยครับดูสภาพรวมๆของเรานู่นครับ น้ำเยอะจริงๆครับ นี่ครับน้ำไม่รู้เพื่อนๆแถวไหนโดนบ้างหรือเปล่า นี่สักของเราครับ ต้นไม้ของเรา ได้น้ำได้ท่าเข้าไป ดูครับกิ่งก้านสาขา ต้นไม้ไม้พยุง ฉีกก็มี ลมมันแรงจัดมากๆครับ พายุน้ำโอ้โห ดูสภาพมันไปเรื่อยๆดูนี่ นี่ครับโยกเลย มะฮอกกานี มะฮอกกานีเมื่อวานดีครับเนี่ย เอาไม้มายันไว้เมื่อวานเนี่ยวันนี้ก็โยกอยู่เหมือนเดิมเนี่ยยังโยกอยู่ ยังโยก แรงจริงครับ ถนนของเรารอบนาครับ ดูน้ำดูท่าปีนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆนี่ครับ ดูดินสไลด์ครับ ดินสไลด์ลง โอ้ย ว่าแล้วครับมันต้องมีความเสียหายบ้างเออนี่ครับมาแต่งกิ่งกฐินเทพา หักเลยครับ ฝั่งทางนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูหลุดมาหมดเลยทั้งโคนเลยครับนี่หักครับ แรงพายุครับ เมื่อคืนลมแรงจริงครับ หักเลย นะครับหักเลยหัก หักเลย คือผมพยายามแต่งกิ่งไว้ให้มันแตกยอดออกมาก่อนไม่งั้นมันจะโค่นทั้งหมดนะครับโค่นไปทั้งต้นเลย มันมีโค่นไปเลย แต่ครั้นี้ดันมาเสียคือลมแรงมาหักครับ สัก สุดเลยครับระเนระนาด ดินมันยุบหมดเลย อันนี้ต้องเอาดินมาเสริมใหม่ นี่ครับ ต้นสัก โอ้โหดูความ สวยงามของเรา ดูครับ เช้าเช้า แต่กระท่อมนี่แหละวันนี้ต้องซ่อมอีกแล้วกระท่อม นี่ครับต้นมันเริ่มเลยหักเลยครับ นี่แรงลม คือกิ่งมันหักครับเนี่ยกิ่งมันหัก เนี่ยรอยแผลเก่าครับกิ่งมันหัก ลมมันแรง นี่ครับ เนี่ยต้นมันเริ่มเลยหัก กิ่งแผลเดิม คือตอนนั้นไม่ได้ลอกกิ่งครับไม่ได้ลอกกิ่งมัน อึ๊บ โอ้โหและเนรนาถครับ ดูรอบๆดูรอบๆไปเรื่อยๆของเราครับ โอ้ สภาพของเรา นี่ครับ ต้นไม้เอ็นและเนรนาถไปหมดเลย นู่นกระท่อมน้อยครับโอ้โหบอกได้เลยครับ เมื่อคืน ที่ไหนหนักสุดบอกมาได้เลย แต่ที่นี่บอกได้เลย เต็มร้อยครับ นี่ครับต้นสักเอ็นเลยครับ เอ็นระเนระนาดไปหมดเลย จับมันขึ้นมา กดลงไป ตั้งไว้เหมือนเดิม นี่พยุง พยุงจากศรีสะเกษนะครับเนี่ยนี่นี่ พี่มงคลเอามาให้ก็เลยมาว่ามานั้นติดแล้วครับเนี่ย พยุงพยุงพยุง นี่คันที่ของเรา โอ้โหดูครับลุยน้ำ คันที่ทางนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องมาเอาน้ำออกจากที่ตรงนี้ คือเปิดทางน้ำให้มันไหลลงไปในบ่อ โอ้โหครับเนี่ยดูสภาพ รอบๆของเรา ต้นไม้ของเรา น้ำครับขึ้นแล้วครับ โอ้ตกจริงๆแรงจริงๆครับสุดๆผมบอกได้เลย เดี๋ยวเรามาดูคลองค่อยไก่ฝั่งนี้กัน พอมีน้ำบ้างไหม นี่ครับ เนี่ยที่ผมบอกครับมันโค่นครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันโค่นไปเลยคือผมแต่งกิ่งไม่ทัน เนี่ย แต่งกิ่งไม่ทัน ไปบ้านยายครับเนี่ย เดี๋ยวต้องมาขุดแล้วก็ทำขึ้นใหม่แต่ว่าเวลาแต่งเสร็จปุ๊บมันก็หัก คือต้นไม้มันโอ้โหนั้นมากเลยมันโตเร็วคือไม้ นี่ครับล้มสองสามสี่ต้นครับล้มหมดเลยครับเนี่ยระเนระนาดเลยครับ นี่ครับต้องเอาไม้มาพยุงไว้ ดูครับ เนี่ยล้ม ถิ่นเทพาครับเนี่ยล้มหมดเลย นะครับ ความแรงของลมครับความเสียหาย เดี๋ยวเราต้องวันนี้ต้องเอาไม้มาพยุงแล้วก็แต่งกิ่งไว้ให้มัน นี่ครับ ล้มหมดเลยครับนู้นล้มครับ ล้มประมาณกับ สามสิบต้นได้มั้งครับเนี่ย ดูดูแล้วครับ โอ้โหสามสิบต้นได้เลย บรรยากาศรอบข้างกัน โค่นหักจริงๆไม่เหลือหลอเลยครับ ความเสียหาย เมื่อคืนครับ มาเดินดูกัน นี่ ใหญ่เร็ว นี่แล้วมันต้านลมไม่ไหวครับเนี่ย ล้มนู่นหักโค่นตายเลย ไปทั้งต้น นี่ครับ หักโค่นไปเลย โอ้โหวันนี้ต้องซ่อม มาซ่อม โอ้โหดูถังน้ำครับ ถังน้ำเรา ระเนระนาดเลยครับ นู่นดูดิ ถังพันลิตรลงไปในน้ำครับเนี่ย ไปหมดเลย โอ้ยน้ำคลองไส้ไก่เต็มไปหมดเลย โอ้โอเคครับยังไงเดี๋ยวผม เดี๋ยวไอ้ ปลูกต้นไม้ทำความสะอาดอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยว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 จะถ่ายให้ดูใหม่นะบ๊ายบายครับ